สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตในการดัดผมหยิกให้งอนะครับแปลวเอ้ยไม่ใช่ ดัดผมตรงให้งอใช่ไหม
ใช่
ดัดผมตรงให้หยิกนะครับ โดยใช้อะไรใช้ไม้กวาด
ใช้ฟอยล์
ใช้ฟอยล์นะฟอยล์อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
มียาดัดกับฟอยล์เผาปลาแค่นั้นแหละ
ฟอยล์ฟอยล์เผาปลาแล้วก็น้ำยาดัดไหนน้ำยาดัดผม
นี่ไงคะ
เอาดูก่อนยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ดัดเองได้นะครับ โดยไม่ต้องจ้างช่างนะครับถ้าจ้างช่างนี้เท่าไหร่ฮะ
ยังหมดบ่ปานละเขาข่อยเขาหัว
พัน
พันกว่าบาท
แท้
เท่าไหร่นะลูก
พันกว่า
เขาควายเขางัวนะครับ เขาควายเขางัวมาแล้ว
พันกว่าบาทนะไปทำที่ร้านนะพ่อเขาเอาพันหนึ่งนะ
กินบทนี้ให้ได้เลี้ยงไว้
อะวิธีการทำยังไงก่อน
มันไม่มีโต๊ะมันไม่มีโต๊ะ
ทำไงวิธีการ
ก็สระผมให้ผมหมาด
แล้วก็เอาเอาน้ำยาดัดใส่
ๆอืม
แล้วก็ใช้ฟอยล์พันเหรอ
อ่ะพับด้านนี้ลงก่อน ก็พับด้านนี้มา
เอาใส่น้ำยายัง
มันมันจะงอมันจะหยิกยังไงครับ
ก็หมุน
อ๋อ
หมุน หมุน หมุน
ตกลงผมหยิกหรือผมหมุนครับ
ไว้บ่ดำบ่สักพัก
ใส่น้ำยายังฮะ
มา นะ
ไอ้เมื่อกี้ใส่น้ำยายัง
ใส่แล้ว
ทำทำทั้งหัวไหม
ทำแต่เฉพาะ
ด้านบน
ด้านบน
ด้านล่างมันไม่หยิกเหรอ
ด้านล่างก็เดี๋ยวค่อยทำ
ด้านล่างเอาไปตัดทิ้ง
โอ้ยน่ารักชั่วบ่อยากให้งอก็อยากให้งอบ่หงิกก็อยากให้หงิกดัดเอาลูก
กระดัดอยู่นี่เดี๋ยวนะ ใส่น้ำยานะเนี่ย อย่าว่าไม่ใส่น้ำยานะ
แล้วผมไม่เสียแล้วฮะผม
ไม่เสียค่ะ
เออเดี๋ยวแม่เออทำแค่ตรงนี้แหละ
อืม
เอาเบิ้งซื้อ
คนอุตส่าห์
แล้วน้ำยาอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวสิวางแผ่นก่อนแล้วค่อยเอาน้ำยาใส่
ไม่เห็นใส่เลย น้ำยาขวดมันประมาณเท่าไหร่
ชุดละชุดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเดียว
ไม่เกินร้อย
ชุดหนึ่งคืออะไรมีอะไรบ้างชุดหนึ่ง
มียาโกกด้วยแล้วก็ยาดัด
ไหนยาโกะไหนยาโกะ
วางอยู่นู่น
ดัดเสร็จแล้วต้องไปโกรกใช่ไหม
ดัดเสร็จแล้วเวลาแก้ก็ต้องโกก ผมจะได้ไม่เสีย
โกรก ต้องใช้ลมไหมโกรกลมโกรกหรืออะไรโกรก
ไม่
ใช้น้ำยาน้ำยาโกรกเนาะ
ยาน้ำยา อันนี้เอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วลูกบักส่องกระจกซิมันมันสั้นเนี่ย ข้างบนมันสั้นแล้วนะ โกก่อนแล้วค่อยไปสระทิ้งไว้สัก
ไปล้าง
อ่าสิบห้านาทีก็ได้แล้วก็ไปล้างออก
ห้า น้ำยาโกกทิ้งไว้ห้านาที แล้วก็ไปล้างออก
อืม
กวกนี้เพื่ออะไร เพื่อ
ผมจะได้ไม่เสีย
อ๋อไม่เสีย
หมับถึงมันจะกี้มันตัดให้นะตัดขมับในรัดตัดขมับในถึงก็เลยไปหัวพวกแปลผ้าปุ่มหัวไปเลยแกหัวปีเอ็ดไปเนาะตัดแกงแกงมันเลยแบบข้อสันนั้น
ทำเองครับ
ก็ไอ้ตัดพุ่มแกแก
แม่บ้านทำให้ลูกชายนะครับ คุณแม่ทำให้ลูกชาย
หมดยัง
อะเหลือข้างนี้
ทำเองเลย
ข้างนี้สักหน่อย
เดี๋ยวไปดูตอนตอนตอนแก้เนาะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
เอาน้ำ ต้องเรียกแม่มาเพราะแม่ทำให้ตั้งแต่แรก
ม้วนม้วนเสร็จแล้วก็ใช้ถุงพลาสติกคลุมเพื่อเพื่ออะไรให้มันเกิดความร้อนอบอ้าวสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวไว้แก่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับตอนแก่นะครับเขาจะหยิกแค่ไหนนะครับหยิกเหมือนพอหรือเปล่านะจะดูมันจะหยิกไหมครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับเราทำการ ถอดผมออก ถอดไฟออกไม่ใช่ถอดผมหยิกไหมฮะ
หยิกครับ มันก็จะเป็นฝอยๆนะ ไม่ใช่เราไม่ได้ให้หยิก
อ๋อ เป็นฝอยเหรอ
ครับ ให้มันเป็นฝอย
อ๋อนึกว่าหยิกนะเนี่ย เข้าใจผิดนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
แล้วทำไมตอนแรกบอกว่าหยิกอะพูดไปตั้งนานแล้ว
เราเรา เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ทำทำผมเป็นยอยๆเหรอ เป็นฝอยๆ
เดี๋ยวถ้ามันแห้งมันก็จะฝอยมากกว่านี้ อันนี้ผมยังเปียกอยู่
เอากรรไกรตัดออกเลยได้ไหม
ตัดผมก็หลุดตัว
ตัดผมไปเลยใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆแกะ อย่าเพิ่งเอาผ้าออกนะ
อันนี้น้ำยาอะไรน้ำยาโกก
อันนี้ใส่น้ำยาโกกค่ะ ใส่ไว้สักพักแล้วค่อยเอาไปล้างออกนะ
ห้านาที สี่สิบห้า
อันนี้ล้างมาแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปห้านาทีทำการล้างด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ แล้วก็มา
ใครจะดัดก็บอกนะคะ เพราะว่าน้ำยาเหลืออยู่เพียบเลย
มาเช็ดให้แห้งนะครับ ดูสภาพหัวหยองไหมครับ ดู
มันจะฝอยๆค่ะ
เป็นฝอยใช่ไหมเหมือนเหมือนดาราเกาหลีใช่ไหม
เขาจะทำให้ อ่าฝอยฟูอะ
อืม
มันไม่ฟูอะ
เอาให้มันแห้งก่อนสิคะคุณลูก
ใช่ไหม
ค่ะ มันยังไม่แห้งค่ะ
วีไหมต้องวีไหม
ยังไม่แห้งค่ะ
อ่าเช็ดให้แห้งก่อนนะ
มีได้ค่ะ เอาหวีเก็บด้วยเหรอคะ
ใครสนใจก็ทำตามได้นะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์นะคลิปผมไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆทั้งนั้นลอกเลียนแบบได้
อะไรเนี่ย
เป็นฝอย อันนี้ก็เป็นฝอยนะฮะอย่างสวย
อย่าอย่าเพิ่งหวีเดี๋ยวมันจะแตก
เป็นฟูนะครับไม่ใช่หยิกครับ
เดี๋ยวให้แห้งก่อน
อืมจะคลิปไปถึงไหนเนี่ย
เอาใส่พัดลมนะลูกเดี๋ยวมันก็แห้ง โอ้ย
ใส่พัดลม
อืม เดี๋ยวพัดลมเดี๋ยวมันก็แห้ง
เป็นฟูนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หยิกหยองนะ เป็นฟู
ถ้าหยิกเดี๋ยวต้องใช้กระดาษก่อน.